ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม มาแล้วครับ เด็กขี้ดื้อนะครับผม โน่ เด็กขี้ดื้อ มาพบแม่ๆ อีกแล้ววันนี้ <coughs> เฮ้ย อุ๊ย ชนตึง มาอย่างไม่มีเบรกนะครับผม มาแรงมากครับ ดู ดู ไปแล้ว ปุ๊บ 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 สนามกว้างครับ สนามบ้านกว้างดีครับ ก็ไปได้สุดขีดนะครับ ดู ดู เฮ้ย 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 ทำอะไร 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 ทำอะไรครับ จะไปแย่งอ้อยแม่ครับผม อ้าว เอ้ย มาเลย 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 ลูก เร็ว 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 หูกางหางชี้แล้วครับ หูกางหางชี้แล้ว สนุกใหญ่เลยครับ อุ้ย ชน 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา ยางรถผมใช่ไหม จะเอาอะไร เอาอะไรเนาะ เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหม ดู ดู ดูทำอะไรครับ ดู ดูเขาทำ ดู ดูเขาทำอะไรนะครับ ใช้พลังครับ ใช้พลังแล้ว มาเลย มาเลย นี่ยางรถใครนี่ เร็ว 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 อยากออกไปอาบน้ำบ่นี่ หือ สงสัยอยากออกไปอาบน้ำแล้วนี่ อยากออกไปอาบน้ำใช่ไหม เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวพ่อลือก็จะพาเดินนะครับ เอ้ย เข้าที่เดี๋ยวก็จะพาเดินได้แล้วครับ เพราะว่าเขาแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้ว ผมแข็งแรงแล้ว เตรียมตัวออกงานได้แล้วครับ เอา เอา ไปวนหยังผ้านั่นฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร หือ เสียงอะไร เสียงอะไร ปุ๊บ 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 อุ้ย อุ้ย อู้ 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 นี่ นี่ เอาละ เอา จะได้เสียวขึ้นได้ เอา มึง เอา นี่ เอาขึ้นได้บ่ หึ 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 ตีนเขี่ยเตะ เอา ฮึบ ฮึบ เอา เออ มาเด้อ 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 เฮ้ย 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 มาเด้อ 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 จะทำอะไร ไปกินอะไรอีก มาเลย มาเลย ไม่ต้องกินเลย ห้องอาบน้ำพ่อลือก็บ่ทันได้ไปตัดไม้มาเปลี่ยนเสาครับ เสาตัวนี้สั้นครับ เลยไปตัดมาเปลี่ยนให้เพิ่น 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นี่กินหญ้าได้แล้วนะครับผม เริ่มรู้จักกินแล้ว สน อุ้ย มาแฮงไงแม่ ไปแล้ว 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 เฮ้ย ตึง ตึง เอา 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 เฮ้ย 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 <laughs> อันใดเป็นอันใดไปนี่ เอา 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 หมุนอุ้ยปุ้ยเลยไปนี่ เอา อึบ ขา อึบ มึงครับ โอ้ นี่ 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 ครับ อึบ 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 เอ้ย เอ้ย อึบ เอ้ย นี่ เอา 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 <laughs> เอาไปไปไหนเนาะ เอา เดี๋ยวแม่ก็เอาแล้ว แม่สิเข้ามาซอยแล้ว แม่จะเข้ามาช่วยแล้วครับ แม่จะเข้ามาช่วยแล้ว เอา เอา เสร็จแล้ว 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 เอ้ย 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 เอา นี่ เป็นยังไง ดูเขาจะพยายามทำยังไงนะครับ ดูนะครับ จะพยายามทำยังไง ดู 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 เจ้าเพชรจ้า <laughs> ทำยังไงลูก เอา เอา จะทำยังไง เอา เอา นี่ เอา เอา แม่ยื่น เดี๋ยวแม่ช่วยผมบอก ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลยครับ แม่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องครับแม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ของผม ของผม ผมจะเล่นของผม แม่ก็เห็นเล่นนะครับผม นึกว่าลูกเป็นอะไร โอ้ย หน่อยเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย หัวส้นเหล็ก เอา เอา เขาทั้งสี่ขามึง เอา เอา เฮ้ย ยังลูก เอ้ย ตำจะได้ตำแห้งเลย โอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ บ่คิดว่าหยังเลย แล่นไปก็ล้มตึมล้มตึมเถอะเนาะลูกเอ้ย เอา เห็นลูกดิ้นนะครับ เห็นลูกดิ้นครับ แม่น้อยหน่าออกอาการอีกแล้ว พอดีเห็นลูกดิ้นครับ เอามา เอามา เก็บมาพี้เลย เก็บมาพี้เลย เออ เอามาพี้ลูก เอามาพี้ เออ นั่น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 น่ะ มาพี้ มาพี้ เร็ว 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 <laughs> เทคนิคครับ พัฒนาการแต่ละมื้อครับ พ่อแม่ พัฒนาการแต่ละวันละวันนะครับผม เอ้า คุณแม่ก็ทำอะไร คุณแม่ทำอะไรครับนะ ฮะ จะช่วยลูกบ่ โอ้ หางครับ ไปสัมผัสลูกครับ นึกว่าลูกเป็นอะไร คุณแม่ดีเด่นนะครับ อ้าว อ้าว เอาได้ไหม เอาได้ไหม นี่ นี่ ผมจับยกคาบไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ฮึบ <laughs> เหนื่อยละ ทีนี้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ผมเหนื่อยใช่ไหมนี่ เอ้ย ชนนะครับ อย่ามาแรง เอา ดูอีก ดูอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ <laughs> เฮ้ย เนาะลูกเอ้ย วิ่งก็วิ่งมาแรงนะครับ ไม่กลัวชนอะไรนะครับ เหมือนเด็กครับ ช้างก็เหมือนกันกับเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อย ช้างน้อย เด็กน้อยก็นิสัยน่าจะเหมือนกันนะครับผม เป็นยังไง เหนื่อยแล้วใช่ไหม เอา เอา ถอนหางแม่บอก เอา เอา ครับ เอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ลือขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกๆคะแนนครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม ก็อย่าลืมครับผม ช่วยเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ คือหนึ่งกำลังใจดีๆครับผม สำหรับชาวช่องยูทูบทุกช่องครับผม ขอขอบคุณครับ ทางร้านสวนสัตว์นะครับผม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผม ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สวัสดีครับ